สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำ responsive นะครับ navigation bar นะครับโดยเป็นเว็บแอปนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างของเขาเนี้ยเขาก็ทำเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส นะครับ เราจะมาทำเป็นเว็บแอปได้อย่างไรสวยๆแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิด Google ของเราขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Google Drive แล้วก็ไปที่ใหม่ จากนั้นไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ ก็คือสร้าง Google App ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับถ้านะครับวิ่งแบบนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ผมก็จะมาที่ refresh หนึ่งครั้งนะครับ คลิกไปที่กากบาทหนึ่งครั้งเพื่อให้มันหยุดนะครับ ถ้ายังไม่หยุดอีกก็ refresh อีกนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นตัวนี้นะแล้วก็คลิกหน้าที่ออกไป แล้ว refresh ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็นะครับแก้ปัญหาให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วโครงการไม่มีชื่อแล้วก็คลิกนะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์เป็นนะครับเมนูก็แล้วกันนะครับการทำเมนู responsive นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อ เสร็จแล้วฟังก์ชันนี้นะครับก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็น doGet นะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานเลยนะครับทำสอนคลิปไหนก็ทำให้ดูตลอดนะครับเราก็จะได้คล่องนะครับทำเองเราจะได้คล่องนะครับ แล้วก็พิมพ์ return แบบนี้นะครับวรรคนะครับ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ dot create template from file นะครับวงเล็บเปิดใส่ single quote นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า index ลงไปนะครับ จากนั้นเคาะ enter ลงมาพิมพ์ dot ลงไปแล้วก็เลือก evaluate นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับไล่สเต็ปไปแบบนี้ครับ enter ลงมาพิมพ์ dot add meta tag นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จากนั้น copy viewport นะครับ มาจนถึง scale หนึ่งนะครับ scale เท่ากับ หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ enter ลงมาพิมพ์ dot อีกนะครับ แล้วเลื่อนไปล่างสุด set x frame option mode นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสไลด์มาขวามือสุดนะครับ แล้วก็ copy นะครับ เอช ที เอ็ม แอล มาจนถึง allow Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ ถ้า copy ไม่ครบก็พิมพ์เพิ่มแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน doGet นะครับ เมื่อทำตัวนี้เสร็จนะครับ ให้กดบวกนะครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อเดียวกันกับชื่อนี้คือ index นะครับ index กด enter แบบนี้ครับ เสร็จแล้วค่อยลบตรงนี้นะครับ ลบไปเลยนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่นะครับเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมแชร์ตัวนี้ให้ใต้คลิปสอนนะครับ เลื่อนลงมาครับ เมื่อมาถึงหน้านี้ก็เลื่อนลงมา จริงๆเขาก็มีคลิปเขาสอนวิธีการเขียนโค้ดนั่นนี่นะครับ แต่เราจะมาข้างล่างเลยนะครับ มา Copy โค้ดเขาเลยตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มสำหรับ Copy Code นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่า Copy to Clipboard นะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงกระดาษ สอง แผ่นนี้แหละนะฮะ แล้วก็ Ctrl V นะครับ ที่ เอช ที เอ็ม แอล index ของเราแบบนี้ครับ จากนั้นกดบวกครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ตั้งชื่อว่า ซี เอส เอส นะครับ Cascade Style ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์สคริปต์รอไว้เป็นสไตล์นะครับ sty นะครับ style แล้วก็ slash style แบบนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ พิมพ์ tag style slash style รอไว้แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่เว็บไซต์นะครับ CodeNepal ตรงนี้นะครับ CodingNepal แล้วเลื่อนมาตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ซี เอส เอส นะครับ เราก็คลิกที่กระดาษ สอง แผ่นนี้เลย copy copy เสร็จก็กลับมาที่สไตล์ของเราแบบนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้โค้ด index กับ ซี เอส เอส ของเขามาเรียบร้อยนะครับ เราก็นะครับมาที่รหัส ดอท จี เอส นิดนึงนะครับ แล้วก็นะครับให้มาพิมพ์ข้อความตัวนี้นะครับ ตัว H ใหญ่นะครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล service แบบนี้ครับ จากนั้นพิมพ์ dot ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก create เอช ที เอ็ม แอล output from file แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ ใส่ single quote ซี เอส เอส ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นพิมพ์ dot get content นะครับ get content ตัวนี้ครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอพิมพ์คำสั่งแบบนี้เสร็จนะครับ ก็คลุมเลยครับ แบบนี้นะครับ Ctrl X แปลว่าตัดนะครับ พอตัดเสร็จทำไงต่อนะครับ มาที่ไฟล์ index ครับบนสุดของเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะลิงก์นะครับ บรรทัดที่ แปด เนี่ยนะครับบรรทัดที่ แปด นี้เราลบนะครับ ข้อความโค้ดที่อยู่ข้างในไปเลย แบบนี้นะครับ และให้เราพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น question mark นะครับ อัศเจรีตกใจเท่ากับแบบนี้ เคาะวรรคหนึ่งครั้ง Ctrl V ลงไปนะครับ เคาะวรรคหนึ่งครั้ง question mark ลงไปแบบนี้ครับ คำสั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ include นะครับ ซี เอส เอส มาใช้กับ index ง่ายๆ นั่นเองนะครับอ่ะเราก็ในส่วนของ เจ เอส นะครับ ถ้ามันมี เจ เอส ก็ให้ copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ก่อน slash body นะครับ แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้ เจ เอส นะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่หน้าตาออกมาให้สวยงามทำยังไงเฉยๆนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตามก่อนนะครับ กดบันทึกครับกดบันทึก การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ จากนั้นไปที่รูปฟันเฟืองครับ เลือกเป็นเว็บแอปครับ แล้วเปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคนนะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ เพื่อให้มันสร้างเป็นเว็บแอปขึ้นมาให้เราครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ลิงก์เป็นลิงก์เว็บแอปขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นไปก่อนครับ และมาที่การทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่การนำการทดสอบไปใช้งานคลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิกลิงก์นี้ครับ ลิงก์สำหรับทดสอบนะครับ เนี่ยเราได้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอขอรีเซ็ตนะครับ หน้าจอเป็นปกตินะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ ถ้าเรานะครับมีการย่อนะครับย่อให้เป็น responsive นะครับ ตอนแรกนะครับเมนูจะอยู่บนข้างบนนะครับเป็น top menu นะครับ พอย่อลงมาถึงจังหวะหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นเมนูย่อเขาเรียกว่าเบคอนนะครับ คลิกปุ๊บมันจะคลี่ออกมาแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยเวลาไปอยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับ เมนูมันก็จะคลี่ลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยปิดเปิดซ่อนนะครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมดเต็มจอนะครับ มันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะสวยงามมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้เป็นเว็บของเรานะครับ เราจะต้องตกแต่งอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับ จุดแรกเลยผมจะเปลี่ยนฟอนต์และเปลี่ยนข้อความนะครับ ให้มันเป็นเว็บของเรานะครับ ก็กลับมาที่โค้ดของเราครับ จากนั้นนะครับในไฟล์ index นะครับ ผมก็จะไปแก้นะครับ ไปแก้ข้อความนิดนึงนะครับ ตรงบรรทัดที่ สิบเจ็ด นะครับ design x นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ ครูอภิวัฒน์นะครับครูอภิวัฒน์แล้วก็สอนสร้างสื่ออย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี Home นะครับ about เกี่ยวกับ Service บริการ Contact ติดต่อนะครับ Facebook ถ้าเราอยากได้เป็นภาษาไทย ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหน้าแรกหรือหน้าหลักนะครับ หน้าหลัก about นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Service นะครับ การบริการนะครับ บริการอะไรบ้างในเว็บของเรานะครับ Contact นะครับ ก็ติดต่อเรานะครับ ติดต่อเรานะครับ Feedback นะ Feedback ก็คือการย้อนกลับ ตรงนี้เราจะใช้ข้อความหรือเราจะเปลี่ยนลิงก์เกี่ยวกับไปทำอะไรก็ได้นะครับ หรือจะลบออกก็ได้ หรือจะใส่ลิงก์อันอื่นก็ได้นะครับ หรือผมจะทำเป็นนะครับลิงก์นะครับเว็บ ที่น่าสนใจ สมมติว่าแก้ไปแบบนี้ก่อนนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จเราก็กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ ถ้าเรามา refresh นะครับอ่ะตอนนี้มา refresh ดูนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นข้อความภาษาไทยตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แต่ฟอนต์ยังไม่ใช่ฟอนต์ Google Font ที่เราอยากให้เป็นนะครับ เราก็เปลี่ยน ไปเปลี่ยนที่ไหนครับ มาที่ ซี เอส เอส นะครับ การเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยมาที่ ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็เลื่อนไปบนสุดเลยนะครับ บรรทัดที่ สิบ นะครับ Font Family เนี่ยตรงนี้นะครับ ท่านใส่ชื่อฟอนต์นะครับของ Google Font ลงไป เช่นนะครับ prompt P R O M P T นะครับตัว P ตัวใหญ่นะครับตัวแรกนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนแค่นี้นะครับ พอเปลี่ยนแค่นี้เสร็จเราก็มา refresh ดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นฟอนต์นะครับของ prompt ของ Google Font สวยงามเรียบร้อยนะครับ หรือสีนะครับ เราไม่อยากได้สีนี้นะครับ เราอยากได้สีอื่นนะเปลี่ยนตรงไหนอ่ะเราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ hex color นะ hex นะครับ color นะครับ hex ก็คือหมายถึงเลขฐาน สิบหก นั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะไปเว็บไหนก็ได้ เอช ที เอ็ม แอล color code นะครับ หรือเว็บนี้เลยก็ได้ color hex color code เนี่ยนะครับ แล้วก็ลองคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างสีนะตัวอย่างสีว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับ แล้วมันก็จะมีรหัสเลขฐาน สิบหก นะครับอ่าส่วนผมอยากได้แถบสีเปลี่ยนจากสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ผมก็ copy นะครับกดมา copy เลยตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ copy เสร็จนะครับ เราจะเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มาตรงบรรทัดที่ สิบสามเห็นไหมครับ nav nav background เห็นไหมครับ nav background นะครับ ข้างบนนี้เขาเรียกว่า nav นะครับ nav นะเป็นเมนูด้านบนเราเรียกว่า nav นะครับเราก็มาดูบรรทัด nav ก็คือ สิบสอง สิบสาม background นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้ครับฟืบ Ctrl V นะวางสีตัวใหม่ลงไปนะครับ จากนั้นมาลอง refresh ดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีตัวใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของลิงก์ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปชี้เราอยากให้เป็นสีอะไรนะครับ เราก็จะมาเลือกสีก่อนนะครับสมมุติว่าผมอยากให้เป็นสีออกมืดๆนิดนึงอ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะ Copy ตรงนี้ Ctrl C นะครับ พอได้สีมาแล้วไปไหนต่ออ่ะกลับมาที่ code dot js ครับอ่ะมาที่ ซี เอส เอส โทษทีนะครับ และเราก็ไปหาบรรทัดที่เป็นลิงก์ A H over นะนะครับ A เนี่ยเจอแล้วบรรทัดที่ สี่สิบ นะครับ บรรทัดที่ สี่สิบ A active นะครับ A H over นะครับ เป็นลิงก์นะครับ background สี่สิบเอ็ด เนี้ยก็ copy วางทับตรงนี้เลยนะครับอ่า Ctrl V นะครับ กดบันทึก บันทึกเสร็จเรามา refresh ดูครับ เรียบร้อยไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีลิงก์นะครับ ตัวใหม่ละนะครับ สวยงามเห็นไหมครับอ่าทีนี้นะครับพื้นหลังล่ะนะครับ มันขาวแบบนี้มันไม่สวยนะครับ อยากใส่พื้นหลังทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปหารูปภาพมานะครับ แล้วก็นะครับเอา ยู อาร์ แอล ของรูปภาพมาใส่นะครับ จะอัปโหลดขึ้นฝากไฟล์ก็ได้นะครับ หรือเอาไปขึ้น Google Drive ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองหาเว็บที่ให้บริการรูปภาพสวยๆกันแล้วกันนะครับ Unsplash Unsplash อ่าเนี่ยมาแล้ว Unsplash นะครับ แล้วก็เป็น unsplash dot com beautiful free image นะครับ มันก็จะมีภาพสวยๆเนี่ยแบบนี้นะครับ Unsplash จากนั้นเราค่อยไปเลือกนะครับว่าเราอยากได้ภาพแบบไหนนะครับ เนี่ยมันก็จะมีภาพพวกนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ภาพแบบ wallpaper หรือ background เนาะ background อ่ามีไหม background พื้นหลังอืมพอเลือก background เสร็จนะครับ มันก็มีให้เลือกอีกนะครับ อยากได้พื้นหลังแบบไหน ธรรมชาติ แบบคอมพิวเตอร์ แบบไม้ แบบสี สีเหลือง สีอะไรเงี้ยก็ลองลองลองเลือกดูนะครับสมมติว่าผมอยากได้แบบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็คลิกไปที่คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวอย่างนะครับ พื้นหลังคอมพิวเตอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกดูนะครับ เราอยากได้นะครับ ภาพไหนไปเป็นภาพพื้นหลังนะสมมุติว่าเดี๋ยวหาดูนิดนึงนะครับ ภาพพื้นหลังสวยๆนะอ่าสมมุติว่าอยากได้นะครับ ภาพนี้ก็แล้วกัน <laughs> เอาภาพนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คลิกหนึ่งครั้งครับเนี่ยมันก็จะเปิดเป็นภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดหรือคลิกขวาก็ได้นะครับ บันทึกรูปภาพนี่ก็ได้ ถ้าเราดาวน์โหลดลงไปเราก็จะต้องอัปโหลดนะครับ ไปที่ Google Drive หรือไปฝากไฟล์นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเอาภาพนี้โดย ยู อาร์ แอล ไปใช้เลยนะครับ ผมก็จะมาที่นะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับเนี่ยคลิกไปที่คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ของรูปนี้มานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาไปใส่ตรงไหนนะครับ ก็มาที่ ซี เอส เอส นี่แหละนะครับ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ มันจะมี background ยู อาร์ แอล เห็นไหมครับ แล้วเราก็ลบนะครับ บี จี หนึ่ง ดอท เจ พี จี เนี่ยเราลบออกไปนะครับ แล้วเราก็ Control V นะครับ ลิงก์ที่เราก็คัดลอกที่อยู่มาเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปแทนแบบนี้นะครับ มันอาจจะยาวนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ บันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ ลองมา refresh ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ฉากหลังนะภาพฉากหลังสวยๆมาแล้วนะครับ ถ้าใส่แล้วไม่พอใจนะครับอ่าเราก็ลองเปลี่ยนรูปใหม่ดูนะครับอ่าภาพนี้สวยไหมนะครับ แล้วก็คลิกแบบนี้แหละครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ แล้วก็เอามาแทนที่ลิงก์เดิมเนี่ยข้อข้อดีของวิธีนี้ก็ง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกเสร็จก็มา refresh ดูนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ฉากหลังตัวใหม่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ต้องทดสอบดูนะครับเนี่ยนะเวลาที่นะครับย่อเป็น responsive เป็นยังไงนะครับ ขยายแท็บเล็ตเป็นยังไงหรือนะครับโน้ตบุ๊กหน้าตาเป็นยังไงก็สวยงามนะครับ จากนั้นเราค่อยมาทำลิงก์นะครับพวกนี้นะครับ ซึ่งได้จริงๆได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ว่าการทำเมนูตัวนี้เปิดขึ้นมาแล้วให้เปิดหน้าต่างๆเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนในเรื่องการทำเมนูด้านข้างหรือ sidebar ไปแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ หรือใช้วิธีเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้มันไปอยู่ข้างบน เราเรียกว่า nav นะครับ แต่ถ้ามาอยู่ด้านข้างเนี่ยเราเรียกว่า sidebar นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า nav bar แค่นั้นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังพัฒนาเว็บไซต์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ